สงสัยไหมว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาจากไหน กรมควบคุมมลพิษ เร่งเข้มมาตรการคุมมลพิษจากภาคอุตสาหกรรมทั่วประเทศ โรงงานกว่า สี่ร้อย แห่ง เชื่อมระบบตรวจวัดค่ามลพิษแบบเรียลไทม์ ขณะที่กรุงเทพเตรียมบังคับใช้มาตรการใหม่สำหรับหม้อไอน้ำและเตาเผา เผยสาเหตุหลักมาจากภาคเกษตร ขนส่ง และอุตสาหกรรม รู้แล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อน หรือคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าอยากเห็นมาตรการอะไรเพิ่มเติม
สนามบินเบตง สนามบินหลักพันล้านที่กำลังเงียบเหงา ทำไมผู้โดยสารเหลือเพียงวันละสองคน ทั้งที่สร้างเสร็จกว่า หนึ่งจุดเก้า พันล้านบาท นักวิชาการชี้เป็นเพราะรันเวย์สั้นจำกัดเครื่องบินขนาดเล็ก ทำให้ค่าตั๋วแพงและไม่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ทางออกคือขยายรันเวย์หรืออัดฉีดเงินอุดหนุนค่าตั๋ว คุณคิดว่าควรทำอย่างไร ร่วมแสดงความเห็นได้เลย
ชาวประชาธิปัตย์ชูธง เสี่ยอภิสิทธิ์การันตีราคายางพุ่งทะลุ แปดสิบ บาทต่อกิโล หากพรรคคว้าชัยเลือกตั้ง พร้อมนโยบายสลาก ห้าสิบ บาท ลุ้นรางวัลเด็ดประจำจังหวัด ชวนพี่น้องเกษตรกรจับตาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะพลิกฟื้นชีวิตเกษตรกรไทย มาร่วมแสดงความคิดเห็นว่านโยบายนี้จะปังแค่ไหน กระแสรักชาติมาแรง หัวหน้าพรรคประชาชนตั้งคำถามถึงการใช้ชาตินิยมหาเสียง ชี้ว่าความรักชาติที่แท้จริง คือการทำเพื่อประชาชน ไม่ใช่ใช้เงินซื้อเสียง หรือหวังผลตอบแทนส่วนตัว พร้อมเตือนให้ใช้วิจารณญาณกับข่าวปลอมที่บิดเบือนนโยบายของพรรค ระบุความนิยมที่เพิ่มขึ้นทำให้กลุ่มผลประโยชน์ไม่พอใจ จึงพยายามใส่ร้ายป้ายสี เชิญชวนให้เลือกพรรคประชาชนเพื่อผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่
ไทยกำลังเผชิญวิกฤตประชากรสูงวัย พรรคการเมืองต่างงัดนโยบายเอาใจผู้สูงอายุ แก้ปัญหาปากท้องและสุขภาพ สังคมสูงวัยที่คาดว่าจะมีผู้สูงอายุถึง ยี่สิบ ล้านคนใน สิบห้า ปีข้างหน้า กับวัยแรงงานที่ลดลงกำลังสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อระบบเศรษฐกิจและสวัสดิการ แล้วนโยบายเหล่านี้จะตอบโจทย์อนาคตได้จริงหรือ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน
การลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กำลังจะมาถึง แต่ผู้เชี่ยวชาญชี้เป็นการลงคะแนนบนหน้ากระดาษเปล่า เพราะข้อมูลขาดความชัดเจน ประชาชนอาจตัดสินใจโดยไม่เข้าใจผลกระทบอย่างถ่องแท้ ท่ามกลางการหาเสียงเลือกตั้งที่อาจกลบประเด็นสำคัญนี้ ปลุกความสงสัยว่านี่คือโอกาสสร้างการเปลี่ยนแปลง หรือเพียงแค่คำถามที่ไร้ซึ่งทางเลือกที่แท้จริง ร่วมแสดงความคิดเห็น คุณคิดอย่างไรกับการลงประชามติครั้งนี้
นาทีชีวิตในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นักท่องเที่ยวหนุ่มกำลังออกกำลังกายยามเช้ามืด กลับต้องเผชิญหน้าช้างป่าที่กำลังตกมันอย่างจัง ช้างพลายเชือกนี้เคยมีประวัติทำร้ายคนถึงสองรายมาก่อน เหตุการณ์สะเทือนขวัญนนี้เกิดขึ้นบริเวณแคมป์พักแรม ทำให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างหวาดผวาจนไม่กล้าออกมาช่วยเหลือ คุณคิดว่าคุณมีมาตรการรับมือกับช้างป่าเหล่านี้อย่างไรบ้าง แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลย
ไขข้อข้องใจ ฟาร์มไข่รายย่อยวิกฤตหนัก ผู้ผลิตรายเล็กโอดครวญถูกรายใหญ่กดราคาขายต่ำกว่าทุนจนอยู่ไม่ได้ สอเขามีการทุ่มตลาด ส่งเสียงถึงหน่วยงานรัฐให้เร่งสอบสวนด่วน เพราะราคาไข่ฟองละสามบาทยี่สิบสตางค์ แต่ต้นทุนดันสูงกว่านั้น ทำให้ผู้เลี้ยงขาดทุนทุกฟอง ชี้หากปัญหานี้ไม่คลี่คลาย อุตสาหกรรมไข่สั่นคลอนแน่ ใครพอทราบเบาะแสการทุ่มตลาดนี้บ้าง มาแสดงความคิดเห็นกัน การกวาดล้างครั้งใหญ่ เจ้าหน้าที่ยึดยาไอซ์เกือบครึ่งตัน มูลค่ากว่า สองร้อย ล้านบาท ที่ริมแม่น้ำโขง พบถูกทิ้งไว้ริมฝั่งทั้งในจังหวัดหนองคายและบึงกาฬ เชื่อเป็นฝีมือขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ ที่อาศัยความมืดและความชำนาญพื้นที่หลบหนีไป เจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าปราบปรามอย่างต่อเนื่อง เพื่อความมั่นคงของประเทศค่ะ คุณผู้ชมคิดว่าควรมีมาตรการใดเพิ่มเติม เพื่อสกัดกั้นการลักลอบค้ายาเสพติดคะ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลย
เกิดอะไรขึ้นในการเลือกตั้งล่วงหน้ากันแน่ ความผิดพลาดในการรหัสเขตเลือกตั้งบนซองบัตรเลือกตั้ง ถูกรายงานแล้วกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ กรณี เสี่ยงบัตรเสียจำนวนมาก สะท้อนปัญหาเดิมที่เคยขึ้นขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้มีการปรับปรุง แต่ก็ยังพบข้อผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง ท่านคิดว่าควรมีมาตรการป้องกันปัญหานี้อย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกัน
จับตาการเมืองไทย โลกจับจ้องการเลือกตั้งครั้งสำคัญนี้ พรรคไหนจะกุมอำนาจ และนโยบายเด็ดที่เตรียมมาคืออะไร ติดตามการชิงชัยของสามพรรคหลัก ทั้งภูมิใจไทย พรรคเพื่อไทย และพรรคนโยบายก้าวหน้า ที่ขนกลยุทธ์มาเพียบ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายปากท้อง เทคโนโลยี หรือการปฏิรูป โอกาสเป็นของใคร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณที่นี่
ไฟไหม้ถังน้ำมันที่ขอนแก่น วอดวาย เหตุการณ์สุดระทึกนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ณ ลานเก็บน้ำมันในอำเภอกระนวน ส่งผลให้คนขับรถบรรทุกเสียชีวิตหนึ่งราย และต้องอพยพนักเรียนกว่า สองพันแปดร้อย คน ออกจากโรงเรียนใกล้เคียงอย่างโกลาหล คาดสาเหตุเกิดจากประกายไฟฟ้าสถิต มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นกว่า แปด ล้านบาท คุณคิดว่าควรมีมาตรการป้องกันอันตรายจากสถานีบริการน้ำมันอย่างไรบ้างคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเลยค่ะ
ลมหนาวมาเยือนแล้ว กรมอุตุชี้มวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากจีน พัดปกคลุมไทยตอนบน ทำอุณหภูมิลดลง มีลมแรง โดยเฉพาะภาคอีสานและตะวันออก ขณะที่ภาคใต้ยังมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เตือนประชาชนดูแลสุขภาพและระวังหมอกหนาทึบตอนเช้า อาจส่งผลต่อการเดินทาง อย่าลืมดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะครับทุกคน แชร์ประสบการณ์อากาศวันนี้ของคุณหน่อย แฮชแท็ก สภาพอากาศ แฮชแท็ก กรมอุตุ แฮชแท็ก ข่าว แฮชแท็ก อากาศหนาว
เหลือเชื่อ พนักงานโรงงานดวงเฮงสุดๆ หลังจุดธูปขอพรศาลพระภูมิเจ้านาย เลขเด็ด หกสองเก้า โผล่ตรงเป๊ะ ถูกรางวัลที่ หนึ่ง กวาดทรัพย์ สิบสอง ล้านบาท กลายเป็นเศรษฐีใหม่ชั่วข้ามคืน โดยเรื่องราวสุดมหัศจรรย์นี้เกิดขึ้นกับสามีภรรยาคู่หนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ที่เชื่อมั่นในเลขจากธูปมงคลที่ได้จากการร่วมพิธีเปิดบริษัทใหม่ แม้รวยแล้วก็ยังยืนยันทำงานต่อเพื่อเห็นคุณค่าของแรงงาน ใครเคยมีประสบการณ์เลขเด็ดจากความบังเอิญแบบนี้บ้าง แชร์ให้ฟังหน่อย
มีเรื่องหวานๆแต่ก็แฝงความห่วงใย กรมอนามัยเตรียมปรับมาตรฐานเครื่องดื่มชงใหม่ ให้หวานปกติเท่ากับหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้แล้ว โดยร่วมมือกับผู้ประกอบการรายใหญ่ อย่างคาเฟ่อเมซอน อินทนิน ออลคาเฟ่และเบลลินี เพื่อช่วยลดความเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี เอส มาดูกันว่านโยบายนี้จะส่งผลต่อการสั่งเครื่องดื่มของคุณอย่างไรบ้าง คุณเคยลองลดหวานแล้วหรือยัง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
เชื่อหรือไม่ว่าการดื่มน้ำผลไม้ สิบห้า ลิตรต่อวันต่อเนื่องเป็นเดือน ส่งผลให้เลือดข้นเหมือนชานม ชายวัย ห้าสิบแปด ปี เจอภาวะเลือดข้น ไตรกลีเซอไรด์พุ่ง หกสิบ เท่า และน้ำตาลในเลือดสูงเกิน ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร เสี่ยงเบาหวานและตับอ่อนอักเสบ บทเรียนสำคัญจากเครื่องดื่มสุขภาพสู่ยาพิษคือ ปริมาณที่มากเกินไปทำร้ายร่างกายได้ทุกชนิด มาปรับการกินผลไม้ให้พอดี เน้นเคี้ยวผลสด ดื่มน้ำเปล่าเป็นหลัก เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนกันค่ะ คุณเคยมีประสบการณ์ดื่มเครื่องดื่มอะไรแล้วส่งผลต่อสุขภาพบ้างไหมคะ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อย
แม่แนนนี่เกอร์ลี่เบอรีปล่อยภาพสุดแซ่บลงอ่างคู่สามีทำเอาทะเลเดือด ดาราสาวยุค วาย ทู เค ยังคงความฮอตแบบไม่มีแผ่ว หุ่นเป๊ะปังไร้กาลเวลาจนใครๆก็ต้องอิจฉา แถมความหวานกับสามียังเต็มเปี่ยม จนนึกว่าถ่ายพรีเวดดิ้ง ใครเห็นก็ต้องยกนิ้วให้ในความสวยและความเซ็กซี่นี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าความฮอตของแม่แนนนี่ชนะเลิศไปเลยไหม ลองแสดงความคิดเห็นกันหน่อย ใครจะทนไหวกับความน่ารัก น้องเกลซุปตาตัวน้อย งัด skill ขั้นเทพปะทะน้องพบรัก ลูกชายเจมส์จิ งานนี้น้องเกลเตรียมแผนมาอย่างดี ทั้งหยอกล้อ ปิดหน้าจ้าเอ๋ จนแฟนคลับเอ็นดูขั้นสุด อดแซวไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แม่ชมพู่จะใจอ่อน จัดน้องชายให้เจ๊เกลอีกสักคนเนี่ย ว่าแต่ความน่ารักของทั้งคู่ทำเอาใจละลายไปตามๆกันเลยไหมคะ แชร์โมเมนต์ที่ประทับใจที่สุดใต้คลิปนี้กันเลย ระทึกขวัญกลางเมืองขอนแก่น รถบรรทุกน้ำมันเกิดระเบิดสนั่นใกล้ปั๊มและโรงเรียน เปลวไฟลุกท่วมพร้อมเสียงปะทุเป็นระยะ สร้างความแตกตื่นแก่ผู้คน ครูต้องเร่งอพยพนักเรียนออกจากอาคารเรียนไปยังที่ปลอดภัย เจ้าหน้าที่เร่งสกัดเพลิงท่ามกลางความตึงเครียด ขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บ สาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวน คุณคิดว่าควรมีมาตรการป้องกันอุบัติเหตุลักษณะนี้อย่างไรบ้าง แชร์ความคิดเห็นกันครับ
กินจืดมาตลอดแต่ป่วยหนัก เรื่องราวอากงวัย แปดสิบ ที่ไตวายและมะเร็งลำไส้ ทั้งที่เชื่อว่าทานอาหารดี หมอเผย ห้า เมนูอาหารเช้าที่อันตรายเกินคาด ทั้งข้าวต้ม เต้าหู้หยี หมูหยอง ไปจนถึงผักดอง ซึ่งเต็มไปด้วยโซเดียม ไขมัน และสารก่อมะเร็ง ที่ซ่อนตัวมากับความอร่อย ใครที่เคยกินเมนูเหล่านี้บ่อยๆ ลองมาเช็คด่วนว่าเราพลาดตรงไหน แล้วคุณล่ะ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม มาแชร์กันหน่อย
ข่าวดีวงการบันเทิง มดณภภัทรอดีตนักร้องสาว ขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดงแล้ว ล่าสุดคลอดลูกสาวคนแรก ตั้งชื่อสุดน่ารักว่าน้องวาเลนไทน์ทำเอาเพื่อนพ้องสุดปลื้ม โดยเฉพาะโฟสกลรัตน์ที่ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี เป็นโมเมนต์อบอุ่นที่แฟนคลับยิ้มตาม คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ตั้งใจดูแลลูกน้อยอย่างดี ถ้าคุณเป็นอีกคนที่รอคอยข่าวดีแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะคะ
เดิมพันนาฬิกาหรู สอง ล้าน ซี อี โอ ญี่ปุ่นหั่นน้ำหนัก สิบเอ็ด กิโลกรัมใน หนึ่ง เดือน เผย สาม เคล็ดลับทำได้จริง ย้ำความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ความอดทน แต่อยู่ที่วิธีการที่ใช่ พร้อมใช้ปากกาลดน้ำหนักทางการแพทย์และ Chat จี พี ที เป็นเทรนเนอร์ส่วนตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เทคโนโลยีเปลี่ยนชีวิตได้จริง คุณเคยมีแรงจูงใจสุดขั้วในการทำเป้าหมายสำเร็จบ้างไหม มาแชร์กัน
ระวัง ข่าวลือสนั่น ติ๊กต็อก กู้เงิน สามแสน บาทกับธกส และ สิบหก แบงก์ดังผ่านออนไลน์ จริงหรือหลอก สนุกนิวส์ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นข่าวปลอมจากมิจฉาชีพ ที่แอบอ้างชื่อธกส เพื่อหลอกลวงประชาชน ธกส ยืนยันไม่มีนโยบายปล่อยสินเชื่อผ่าน TikTok หรือ Facebook และได้ดำเนินการแจ้งปิดบัญชีปลอมแล้ว โปรดอย่าหลงเชื่อและอย่าส่งต่อข้อมูลเท็จ พร้อมร่วมกันสร้างสังคมออนไลน์ที่ปลอดภัย
เซอร์ไพรส์หวานๆจอยศิริลักษณ์ย้อนโมเมนต์สุดซึ้งที่แฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางเพลงท่ามกลางเสียงเชียร์จากเพื่อนฝูง ภาพแห่งความสุขนี้ทำเอาหลายคนยิ้มตาม และร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม กับการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตคู่ที่น่ารักของเธอ และบีคริสนพงศ์ซึ่งเพิ่งเข้าพิธีวิวาห์สุดอบอุ่นไปหมาดๆ แล้วคุณล่ะ เคยเจอโมเมนต์ขอแต่งงานแบบไหนที่ประทับใจที่สุด แชร์กันหน่อย ข่าวเศร้า วงการคนรักสัตว์ เมื่อไข่ขาวลูกแมวแระ อินฟลูเอนเซอร์ขวัญใจชาวเน็ต ได้จากไปอย่างสงบ แฟนคลับทั่วประเทศต่างร่วมไว้อาลัยแมว ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงแมวจรใต้คอนโด ก่อนจะกลายมาเป็นดาว TikTok และ Facebook ด้วยความน่ารักและคลิปฮาๆที่สร้างรอยยิ้มให้ผู้คนนับล้าน เรื่องราวของไข่ขาวสอนให้รู้ว่าความผูกพันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เสมอ คุณเองก็เคยมีสัตว์เลี้ยงที่สร้างความสุขแบบนี้ไหมคะ มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์กันค่ะ
เชื่อหรือไม่ สุนัขตัวหนึ่งฉลาดเกินมนุษย์ สะเดาะกลอนแหกคุกในศูนย์พักพิงสัตว์กลางดึก ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยวินาทีที่มันใช้ปากเปิดล็อกกรงอย่างใจเย็น ก่อนจะผลักประตูเดินออกไปอย่างอิสระ เหตุการณ์สุดทึ่งนี้กลายเป็นไวรัลเมื่อพบว่าภารกิจของมันไม่ใช่การหนี แต่เป็นการเดินกลับบ้านของตัวเองหลังหลงทางมา พิสูจน์แล้วว่ามันคือหมามีเจ้าของที่แสนรู้ สุดท้ายความดังกลายเป็นโอกาสระดมทุนช่วยเหลือสัตว์อื่นๆ แล้วคุณล่ะ เคยเจอเรื่องน่าทึ่งแบบนี้บ้างไหม
มิตรภาพเหนือกาลเวลา หนุ่มศรรามเผยแชทซึ้งจากมอสปฏิภาณที่ไปเยี่ยมเสกโลโซในเรือนจำ พร้อมส่งคำคิดถึงมาให้เพื่อนรัก ความผูกพันที่ไม่เคยจางหาย แม้ต้องเจออุปสรรค ก็ยังคงส่งกำลังใจให้กันเสมอ เรื่องราวดีๆ ที่พิสูจน์ว่าเพื่อนแท้มีค่ากว่าสิ่งใด คุณประทับใจมิตรภาพแบบไหนกันบ้าง แสดงความคิดเห็นมาเลย
ว้าว กาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริง ๆ เมื่อมุกมาริสา ภรรยาคนสวยของแซมยุรนันท์ในวัยเลข หก รวมเฟรมแก๊งเพื่อนดาราสาวตัวท็อปอย่างไก่สุปราณี และลูกศรธนาพร สร้างปรากฏการณ์รวมดาวสาวสยาม ที่สวยอมตะจนโซเชียลต้องตะลึง ความสง่าและความเป๊ะปังของพวกเธอ พิสูจน์แล้วว่าความสวยไม่มีวันหมดอายุจริง ๆ แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครสวยอมตะที่สุดในวงการบันเทิง คอมเมนต์บอกกันหน่อย บริการสุดพิเศษ ลูกค้าถึงกับผวา เมื่อพนักงานร้านอาหารในไต้หวัน รีบวิ่งมารับลูกค้า แต่ดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน กางเกงหลุดกลางอากาศจนล้มหน้าขมำลูกค้าตกใจคิดว่าเจอโรคจิต รีบเผ่นหนีทันที เหตุการณ์นี้กลายเป็นไวรัล ยอดวิวทะลุ ห้า ล้าน เจ้าของร้านขอตามหาลูกค้าเพื่อเลี้ยงฟรีเป็นค่าปลอบขวัญ และขอรูปถ่ายเก็บไว้เป็นตำนาน บอกเลยว่างานบริการก็ต้องทุ่มเทถึงขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย แล้วถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงกันคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อย
รู้ไหมว่าปี สองพันยี่สิบห้า วงการกอล์ฟไทยฮอตขนาดไหน นักกอล์ฟเรากวาดไปถึง สิบ แชมป์ใหญ่ แถมยังประวัติศาสตร์คว้า สี่ ทองซีเกมรวด เป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีอีกด้วย ความสำเร็จครั้งนี้ส่งให้เรามั่นใจเต็มเปี่ยม พร้อมลุยศึกเอเชียนเกมปลายปีนี้ คุณว่าผลงานนักกอล์ฟไทยปีนี้จะปังแค่ไหน คอมเมนต์มาบอกกันเลย ช็อก ชลบุรีพลิกแซงคว้าชัยเหนือพอร์ตช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สามต่อ สอง ในศึกไทยลีกวันที่สุดดราม่า ลูกยิงนาทีที่ เก้าสิบหก ของจอร์จเฟลิเป้ ส่งบอลเข้าประตูไปอย่างเหลือเชื่อ ทำให้พอร์ตพลาดโอกาสสำคัญในการลุ้นแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย เกมนี้มีครบทุกรสชาติ พลิกไปพลิกมาจนนาทีสุดท้ายรู้ผลกัน เป็นครั้งแรกในรอบฤดูกาลที่พอร์ตต้องพบกับความพ่ายแพ้ในลักษณะนี้ คุณล่ะ คิดว่ายังไงกับแมตช์นี้ คอมเมนต์มาบอกกันเลย ช็อกวงการแบดมินตัน รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับดาวรุ่งไทย พนิชพลเตชะรัตนประเสริฐ พลาดท่าพ่ายให้กับนักตบอินโดนีเซียไปแบบเฉียดฉิว สองต่อ หนึ่ง เกม ในศึก Princess สิริวรรณวรี Thailand Masters สองพันยี่สิบสี่ ทั้งที่นำก่อนในเซตแรก และเป็นถึงมือ สี่สิบสี่ ของโลก แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่รองแชมป์ นี่เป็นการเข้าชิง สอง สัปดาห์ติดกันแล้ว คุณว่าปีหน้าเขาจะคว้าแชมป์ได้ไหม ทีมฟุตซอลไทยสุดมั่นใจ หลังเก็บชัย สาม นัดรวดในรอบแบ่งกลุ่ม เอ เอฟ ซี Futsal Asian Cup สองพันยี่สิบหก พร้อมแล้วดวลอิรักในรอบ แปด ทีมสุดท้าย แม้ขุมกำลังคู่แข่งจะคุ้นเคยกันดี แต่ไทยก็มีแท็กติกที่แข็งแกร่งพร้อมสู้ศึก คุณคิดว่าใครจะเข้ารอบต่อไป คอมเมนต์มาเลย